ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เตือนมนุษยชาติและพิจารณาดูจุดที่มนุษย์เราถึงจุดต่ำสุด หรือที่ว่ายุคสุดท้าย ก่อนจะมีการฆ่ากันตายจนหมดโลก ดูจากเด็กน้อยกว่า10 ขวบ มีแฟนเด็ก 10 ขวบ มีผัวมีลูกการไม่นับถือพ่อแม่พี่น้อง การฆ่าพ่อแม่พี่น้อง ไม่นับถือพระพุทธศาสนา นับถือลัทธิต่างๆ โลกฆ่าบุพการีผู้มีพระคุณ และมนุษย์ยุคนี้ ชีวิตทุกคน อายุไม่ถึง 70 80 90 ปี พระอริยสงฆ์อายุ 100 ปี ได้หมดไปเมื่อใดนั้น ยุคสงคราม การฆ่าที่ตายครั้งละมากๆ จะเกิดขึ้น ยุคการฆ่ากันจนจะหมดโลก เหลือผู้คนอยู่ไม่มาก ผู้คนที่รอด ที่หลบลี้หลีกเลี่ยง เข้าไปอยู่อาศัยในป่าเขา และเริ่มเชื่อในคำสอน เริ่มวิปัสสนา เริ่มรักกันและกัน การหวงแหนทั้งหลาย จนพระพุทธศาสนาเจริญอีกครั้ง และจนครบ 80,000 ปี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงจะมาเกิดตรัสรู้อีกครั้ง และมันได้เริ่มปรากฏเด่นชัดแล้วในยุคเรา ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสงครามในเหตุการณ์ล่าสุดว่าใครจะยิงนิวเคลียร์กันก่อน เมื่อการใช้นิวเคลียร์ไม่ใช่วาทกรรม แต่วันนี้มาถึงขั้นเตรียมยิงใส่กัน บิ๊กบิ๊กของสหรัฐออกมาด่าหน้าโต้รัสเซีย พร้อมยิงนิวเคลียร์ตอบโต้ ถ้ารัสเซียถล่มยูเครนด้วยปรมาณู ใครจะคิดว่ารัสเซียจะเดินหน้าจัดลงประชามติกับหลายเมืองที่ยึดไว้ฝั่งยูเครนตะวันออกทั้งหมด โดยไม่สนใจเสียงคัดค้านใดๆ หนำซ้ำยังระดมกำลังสำรองทั่วประเทศอีกหลายแสนคน เตรียมลุยงานใหญ่ พร้อมเรียกประชุมพันธมิตรที่แนบแน่นให้ช่วยรบด้วย ซึ่งก็ไม่ผิดหวัง รัสเซียอ้างตั้งแต่เริ่มบุกยูเครนว่าพลเมืองแถบนี้เป็นชาวรัสเซียเป็นส่วนใหญ่ พูดภาษารัสเซีย ถูกเอาเปรียบกดขี่มานาน สงครามรุนแรงเดือดทุกมิติ รบกันหนักยิ่งกว่าสงครามกลางเมืองที่ซีเรียเมื่อ 9 ปีที่แล้ว ทั้งนี้เพราะนาโต้และสหรัฐทุ่มให้ยูเครนเต็มพิกัด เช่นการระดมสรรพกำลังจากทั่วยุโรปเตรียมพร้อมรบทั่วโลก ถ้าจะถามว่าสงครามครั้งนี้จะยุติเมื่อไร คำตอบคือคงไม่ เพราะว่านี่คือสงครามระหว่างรัสเซียกับนาโต้และสหรัฐ ถึงวันนี้โลกของเราจะวุ่นวาย ยิ่งกว่าสงครามเย็นเมื่อ 50 ปีล่วงมาแล้ว ซึ่งเทคโนโลยีการสื่อสารระบบอาวุธต่างกันมาก ผลโลก 7,000 ล้านคนได้รับผลกระทบอย่างจัง เม็ดเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจทั้งโลกเสียหายมากกว่าหมื่นล้านล้านดอลลาร์ ถือว่ามวลมนุษยชาติประสบชะตากรรมอย่างต่อเนื่อง แม้โควิด-19 จะเริ่มลดความรุนแรงลงแล้วก็ตามที แต่ต้องโดนซ้ำเติมด้วยสงครามใหญ่ที่จุดชนวนจากแถบยุโรปตะวันออก ถ้าจะให้แสดงความเห็นเพิ่มเติมก็ต้องกล่าวว่า เพราะมนุษย์บริโภคทรัพยากรมากเกินไปหรือเปล่า พื้นดินพื้นน้ำ แม้แต่อากาศเสียสมดุล เสียหายไปมาก ยากที่จะหาสิ่งใดมาชดเชยได้ พายุเกิดรุนแรงทั่วโลก วิธีที่ธรรมชาติจะจัดการเพื่อให้โลกนี้อยู่ได้อีกนับพันล้านปี ต้องจัดการกับผู้ทำลายธรรมชาตินี่แหละ ผลของสงครามที่ยูเครน ซึ่งสองฝ่ายใช้จุดแข็งทางเศรษฐกิจเข้าฟาดฟันอย่างหนัก ชาวโลกเริ่มอดอยากจริง ลำบากจริง เดือดร้อนจริง โลกวุ่นวายจริง ทุกฝ่ายเคลื่อนกำลังทหารพร้อมรบกันจริง คำว่าสงครามโลกครั้งที่3จะเกิดไหม ไม่ใช่คำถามหลัก มีแต่การวิพากษ์วิจารณ์ว่าโลกเกิดสงครามใหญ่แน่นอน หลายคนมองไกลกว่านั้น บอกว่าสงครามใหญ่เกิดแล้ว คนนับพันล้านเดือดร้อนมาก ไม่เห็นหรือ สรุปถึงเวลานี้เป็นครั้งแรกที่ชาติตะวันตกนำโดยสหรัฐได้กล่าวถึงการใช้นิวเคลียร์ตอบโต้รัสเซีย หลังจากนั่งนิ่งเงียบมานาน ทั้งเลขาธิการนาโต้ นายทหารระดับสูง และสารพัดที่ปรึกษาของท่านโจไบเดน แม้แต่ผู้นำหลายประเทศของนาโต้ก็เคยออกมาประกาศจนฮือฮามาแล้ว ทุกฝ่ายได้ออกมาประสานเสียงพร้อมกัน ว่าจะไม่ยอมให้รัสเซียใช้นิวเคลียร์กับสงครามที่ยูเครน พร้อมโต้กลับด้วยนิวเคลียร์เช่นกัน คำถามคำตอบง่ายๆ เรื่องการใช้นิวเคลียร์ของทั้งสองฝ่าย ซึ่งสรุปชัดๆ ไม่อ้างนู่นอ้างนี่ให้เสียเวลา คือใครจะใช้นิวเคลียร์ก่อน เดาไม่ยากในช่วงเวลานี้ อย่างช้าอีก2 เดือน พ้นจาก2 เดือน ว่ากันใหม่ ปัจจัยอาจเปลี่ยน คงเป็นรัสเซีย เพราะขณะนี้รัฐบาลรัสเซียถูกบีบทั้งภายนอกภายในมาก การใช้สารพัดอาวุธกับสงครามครั้งนี้ ใช้มาหมดแล้ว เหลือเพียงหนึ่งเดียว ก็คือนิวเคลียร์ นอกจากนี้ชาติตะวันตกกลับเร่งรีบให้อาวุธหนักๆ ยิงได้ไกลๆแก่ยูเครนมากขึ้น การลงประชามติแบ่งประเทศยูเครนทำให้ชาติตะวันตกแพ้ไม่ได้ ยูเครนต้องเร่งยึดดินแดนที่ถูกผนวกคืนมาให้ได้ เพราะมีเนื้อที่มาก รัสเซียก็ไม่ยอมเด็ดขาด และย้ำแล้วย้ำเล่า ถ้ารุกคืบเข้าดินแดนที่ผนวกอีกนิดจะใช้นิวเคลียร์ คงอีกไม่กี่อึดใจ รู้ดำรู้แดงแน่ แต่อย่าตกใจ เพราะนาโต้บอกแล้ว ถึงรัสเซียจะใช้นิวเคลียร์กับสงครามครั้งนี้ก็ไม่ชนะอะไรจะปานนั้น เรื่องของภัยสงครามนี้อย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านได้เคยบอกไว้ ถ้าสงครามเกิดขึ้น ข่าวคราวก็ย่อมถึงกัน เวลานี้มีทั้งวิทยุ มีทั้งโทรทัศน์ ถ่ายทอดจากดาวเทียม เราสามารถจะเห็นภาพได้ ในเมื่อเห็นความสูญเสีย ความตายเกิดขึ้น ความทุกข์ก็เกิดขึ้น จิตใจก็เริ่มเป็นกุศล เวลานั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนจะมีความมั่นคงในพุทธศาสนามากขึ้น เพราะว่ากลัวตาย ที่เป็นห่วงประเทศไทยเพราะเราไม่เคยไปทำอะไรกับใคร แต่ก็จะพลอยโดนหางเลข ท่านที่อยู่ต่างประเทศให้หาทางขยับขยายเข้ามาบ้านเราได้แล้ว พระพุทธธรรมนายก็แจ้งไว้แล้วว่า อยากนอกศาสนาจะทำสงครามล้างผลาญกันตายไปครึ่งโลก ประเทศที่มีคนดีมีศีลมีธรรมก็ปลอดภัย ศิษย์หลวงพ่อฤาษีเองก็พยายามขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลงมาช่วย ขนาดที่ต้องไปอาราธนาขอบารมีพระศรีอานมาช่วยก่อนวาระที่ท่านจะลงมาโปรดในโลกมนุษย์ เอาเป็นว่าไม่อยากวิบัติก็ให้เร่งทำดีเสียตั้งแต่วินาทีนี้ อยู่อาศัยในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ขอบารมีและยึดมั่นในพระรัตนตรัยเป็นที่สุด แล้วท่านจะปลอดภัย ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นและตั้งอยู่และดับไป แต่ละขณะชีวิตมนุษย์ก็เช่นเดียวกัน มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเช่นเดียวกันกับทุกสรรพสิ่ง เกิดขึ้นและดับไปทุกขณะ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา หรือไตรลักษณ์ คือสภาพธรรมชาติของทุกสรรพสิ่ง และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ